สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีสวัสดีทุกๆคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาแกะกล่องนะคะเป็นกล่องเอ่อเชือกกระโดดนะคะที่สั่งมา ตัวนี้นะคะก็คือจะดีกว่าตัวก่อนที่เราได้สั่งมานะคะอันนี้เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมๆกันนะคะแล้วก็มาดูว่าฟังก์ชันเชือกกระโดดตัวนี้นะคะมีอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ชื่อว่าแบรนด์ Multifun นะคะ Multifun นะคะเพื่อนๆก็ จะเห็นนะข้างหน้ากล่องนะคะ เดี๋ยวราคาเนี่ยดาวจะเอาไว้ให้ข้างล่างนะคะว่าเป็นราคาเงินไทยเท่าไหร่นะคะจะเอาไว้ข้างล่างนี้นะคะ ส่วนข้างหลังนี้นะคะเขาก็จะมีวิธีการใช้นะคะทุกคนเขาก็จะมีวิธีการใช้ มาดูไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าในนี้มีอะไรบ้างนะคะเราจะเอาให้ดูทีละชิ้นนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็จะเป็นด้ามจับนะคะ ด้ามจับ นี่ด้ามจับเขา คือด้ามจับเนี่ยใหญ่แล้วก็เต็มไม้เต็มมือดีนะคะทุกคน สำหรับเชือกกระโดดตัวนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายแล้วก็เด็กนะคะก็คือได้หมดเลยนะคะเราสามารถปรับความยาวสั้น แล้วแต่ความสูงของเราส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเชือกกระโดดที่เขาให้มานะคะแล้วเราก็มาตัดอีกทีนึงนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็น ฐานนะคะที่เขาให้มานะ ฐานเป็น สาม เอ นะคะฐาน ก้อนเล็กๆ สาม เอ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพลาสติกไว้หุ้มปลายนะ พลาสติกไว้หุ้มปลายนะคะ นี่ก็จะเป็น ถุงนะคะ ถุงใส่เชือกกระโดดนะเวลาเล่นเสร็จแล้วเราก็เก็บใส่ถุง หรือว่าเวลาเราเดินทางนะคะทุกคนก็คือเชือกกระโดดเนี่ยเก็บใส่ถุงเวลาเราเดินทางไปเที่ยวไหนอย่างเงี้ยก็คือเราก็สามารถพกพาไปด้วยนะคะก็สะดวกสบายนะคะเนี่ยใส่ถุงพกพาไป ส่วนอันนี้ก็จะเป็นคู่มือที่เขาให้มานะคะ คู่มือที่เขาให้มา เดี๋ยวดาวนะคะจะเอาวิดีโอนะสั่งวิดีโอของเชือกกระโดดตัวนี้นะคะให้เพื่อนๆได้ดูนะคะว่าเขาใช้ยังไง set up ยังไงเล่นยังไงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะถ้าเกิดว่าใครเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะหรือว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ดาวด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบอ่า อยากจะลองเชือกกระโดดตัวนี้ก็หาสั่งซื้อได้นะคะในเว็บไซต์ Amazon นะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ดาวก็ขอตัวเรากันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย